เอ็มอยู่ไหน พี่เอ็ม พี่เอ็มจ๋าพี่กบ
ต่อยครับ ผมครับโอมเอ่อทีมนักกีฬาลงมานะครับ พี่เล็กพี่เล็กเดี๋ยวปิดท้ายเนี่ยให้ใครเข้ามา
Go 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 ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย คูสิบสองคนนี้บอกมาตั้งแต่รถยังไม่จอดเลยครับว่า ยังไงก็ต้องถ่ายรูปกับโกให้ได้ครับ สนใจครับสนใจ ยังไงถูกใจไหม ถูกใจไหม
ดีใจมากเลยพี่ร้องไห้เลยอ่ะ
โอ้โห ไหนดูน้ำตาดิโอ้โหร้องไห้จริงๆด้วย เขาเกือบไม่เขาเกือบไม่เห็นแล้วนะนี่ถ้าไม่บอกพี่พี่ก็ไม่รู้นะว่ามารอโกคนเดียวเนี่ย ไหนส่องใหม่สิ โอ้โห ได้กี่รูปเนี่ยชัดหรือเปล่า
พี่ถ่ายให้อ่ะ
ถ่ายชัดหรือเปล่าครับ
น่าจะชัดอยู่
นะถ่ายมาใช้ไม่ได้นะ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้รถกลับลำนะครับรถ